ฮัลโหล กลับมากันอีกแล้วกับไปหาเลาะนะครับ วันนี้เราจะไปหาเลาะกันกับอาหารการกินแบบส้มตำยั่วๆในเมื่อเรามาอีสานวันนี้เรามากินส้มตำร้านแบบเขาบอกว่าเป็นเจ้าอร่อยมากแล้วก็คนเยอะนะครับ พนักงานคนทำงานก็จะกินเยอะนิสิตนักศึกษาก็จะกินเยอะ อยู่แถวกับ มหาลัยขอนแก่นนะครับ เรามากินกันร้านป๊อกแป๊กเดี๋ยวเราไปดูว่ามันอะไรน่ากินบ้าง และตอนนี้เราก็สั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว เราสั่งประมาณแปดแสนล้านอย่างอะ เดี๋ยวอาหารมาแล้วไปดูว่าอะไรน่ากินน่าแซ่บน่านัวป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก มาแล้ว อันนี้เป็นปีกไก่ทอด แล้วก็กินแล้วเมื่อกี้คุยความกรอบ ต่อมาเป็นหมูยอทอด อันเนี้ยอร่อยมากเพราะว่า texture ดี กัดเข้าไปแล้วแบบกรอบนอกนุ่มใน และมาถึงอะไร ตำลาวกุ้งสดใช่ไหมวะอืม
ใช่
นี่ตำลาวกุ้งสดจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ว่าเจ้าตำลาวนี้รสชาติเป็นอย่างไร อืมน้ำลายเหย เราขอจิกกุ้งครึ่งเดียว จริงๆเป็นคนกินปลาร้าไม่เก่ง จริงๆแล้วอืม รสชาติดี จริงๆเป็นคนกินปลาร้าไม่เก่ง จริงๆเป็นคนกินปลาร้าไม่เก่ง มันกลมกล่อมอ่ะ มึงสั่งอะไร
สั่งแค่ ธรรมดาไม่ได้สั่งอะไรเพิ่ม
อันนี้เป็นอะไรครับ
ตำลาวปูนึ่ง
นี่ตำราปูนึ่งจ้าดู ความปู นี่ใครมาอีสานไม่ได้กินปูนานึ่งนะ คือดีงามมาก อืม ดีอ่ะดูอีกระปูสิครับทุกคนอีกระปู มันก็จะจบ เขากินทั้งกระดองเลยไหมวะ
เขาจ้ำก่อน
อืม
เออ
ก็จะจ้ำเอาข้าวเหนียวนะครับเอามาจ้ำ อืมอีกระปูอีกระปู อืมดูปู อืมมันดีมาก มาแล้วจ้า นี่คือต้มแซ่บเนื้อลาย โอ้ขาลายขาใครขากูเนี่ย อือหือ น่ากิน นี่จ้าต้มแซ่บ ขาลายอุ้ยขาลายจริงๆอุ้ยมีความลายนะชิมเราจะชิม ร้อน
ร้อน
ยังไม่ความ ก็นิดเหนียวนิดนึง แต่ว่า ด้วยความเนื้อเขาอะมีรสชาติที่มีกลิ่นเนื้อ แล้วก็ทำให้ต้มแซ่บอะ ดูเก๋กรุบไปเลย ก็โอเคมามาก็สั่งได้ และเราได้อีกอย่างหนึ่งคือขนมจีน แต่ความเก๋ของที่นี่คือ เป็นขนมจีนบีบสด ขนมจีนบีบสดอ่ะ มันจะมีรสชาติที่แบบว่าไม่แข็ง ไม่ติดกันไง ใส่เข้าไปเนี่ย มี หวยเข้าไปในน้ำปลาร้า เสียงเสียงจริงๆเป็นคนกินปลาร้าไม่เก่ง
ป้าไม่กินคำใหญ่แท้
ว่าอยู่ช้อนเล็ก อืม กระปาก
นึกว่ากุ้งจิ้มปาก
นี่คือความเก๋ของที่นี่นะจ๊ะ มีของหวานให้กินฟรีด้วย มีอะไรบ้างเอ่ย เม็ดแมงลัก นกปล่อยสีขาว เฉาก๊วย และ นกปล่อยสีเขียว ที่เขาจะเรียกกันว่า ลอดช่อง กะทิจ้า แล้วก็ น้ำเชื่อมน้ำแข็งจ้ะ
เขาตักสิ่งที่มึงอยากจะกิน
นกปล่อยจ้ะทำไมทำไมเรียกนกปล่อย
ทำไมอ่ะ
เหมือนขี้นกจ้า
จริงเหรอ
ใช่เหมือนขี้นกหยดจุ้มจุ้มลงมา
เฮ้ยอย่าพูดนะ
แต่มันชื่อจริงจริงๆ เขาไม่ได้ขี้นกกระบุญแล้วตัว
คนอื่นเขากินข้าวอยู่
นกปล่อยเขาไม่รู้จัก มีแซว
กูก็รู้จักมึงนี่แหละ
จริงเหรอไม่รู้ได้ไงอ่ะเป็นคนไทยนะเนี่ย
โอ้
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ หวานจริงๆไม่มีน้ำเชื่อมเยอะ
ก็บอกแล้วว่ามันจะมา
อืมตอนน้ำแข็งละลายแป๊บ